วันนี้วันศุกร์ครับ เดี๋ยวจะออกไปสอนศิลปะเด็กๆเหมือนทุกๆวันศุกร์นะ ก็ต้องมีทำสื่อการสอนไว้บ้าง <coughs> เช่นแบบนี้ นะก็ให้เขาทำตามสเต็ปแต่ไม่ได้ให้วาดรูปนี้หรอกนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะไปอธิบายว่ามันขั้นตอนการวาดรูปคร่าวๆเนี่ยมันเป็นอย่างไร สนุกแน่เลย แล้วก็จะเอาอันนี้ไปเล่นกับเด็กๆด้วยครับ Monopoly Mario
Times already. And you already subscribed to me.
ใช่
Subscribe to me!
What's your channel?
Saren Adventure.
Okay, I will put over here. Ta-da.
And don't get the wrong Saren Adventures.
There's two.
Because there's like other Saren Adventures. No, no, no,
No, I will put the link below my description.
there's not, there's no other Saren Adventures. There's only like Saren and like,
ตอนนี้เรากำลังร่างภาพใช่ไหม
I guess.
เพื่อทำการลงสีอะคริลิก
I think. I don't care.
อันนั้นเป็นขั้นเป็นตอน ก็ต้องร่าง
Can you get me a paper now?
Bella does not like being on YouTube for some reason. Two. 1, 2. Brothers, you want?
โอ้ วันนี้เหนื่อย เหมือนเด็กๆเขามี energy เยอะอะไรบางอย่างนะครับทำให้แบบ เหมือนซนๆบ้างนิดหน่อย แต่ก็ตามสไตล์นะครูศิลปะเราก็คงดุอะไรไม่ได้ แต่ว่าก็สุดท้ายเราก็ใช้ความซอฟต์เข้าควบคุม ก็ได้ผลนะครับ แล้วก็เล่นเกมอะไรกัน ส่วนรูปแบบศิลปะที่ป่านสอนก็เหมือนเคยนะ เราก็จะไม่ ต้องอย่างนั้นต้องสวยต้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็เน้นทำให้เขาสบายใจระหว่างทำเป็น วัยเสริมสร้างทัศนคตินะครับ ไม่ให้เขารู้สึก แย่กับศิลปะ ไม่งั้นถ้าป่านไปจี้แบบเติมสีตรงนั้น หรือว่าแอดตรงนี้เทคนิคอันนั้น มันจะทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันแบบเหมือนขาดตกบกพร่องอะไรไป ซึ่งป่านคิดว่าอาจจะเป็นจุดที่อันตรายมากกว่า การที่ปล่อยให้เขาทำเละๆเทะๆเสียด้วยซ้ำนะการเข้าไปแก้ไขอะไรเงี้ยแต่แน่นอนบางคนที่ ที่ ดูแววแล้วแบบเขารับมือกับการแก้ไขที่เราบอกได้หรือ เขาดูจะมี ทิศทางที่จะต้องพัฒนา skill อะไรเงี้ยป่านก็จะแนะนำเพิ่มนะครับ ตามนั้น ส่วนสรุปบทเรียน ก็คือป่านจะต้องวิจัยแต่ละคนแหละปกติแล้วเวลาสอนเด็กๆกับป่านก็จะใส่ใจเป็นพิเศษนะ แต่ว่าก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบไป เพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเขามากอย่างสองคนที่มาเรียนกับป่านตอนหลังเนี่ย มีลูกอีกบ้านหนึ่งนะชื่อน้องพิมมี่กับพอตเตอร์เนี่ยเพิ่งมาเจอกันก็ยังจะเหมือนไม่ค่อยกล้าคุยกับป่านเท่าไหร่เหมือนยังไม่ค่อยไว้ใจก็เป็นครั้งที่สอง แต่ส่วนเซเลนกับโซเลเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทกันแล้วเขาก็จะแบบคุยเล่นคุยอะไรแล้วก็ กล้าที่จะแสดงออกแบบทำตรงนี้ได้ไหมทำตรงนี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ก็เรื่องนอกจากจะเป็นการเรียนการสอนนะครับเรื่องความไว้ใจ ระหว่างตัวผู้สอนกับตัวผู้เรียนเนี่ยก็ต้องค่อยๆสร้างเนอะ ป่านก็ ต้องพยายามทำความพูดคุยทำความรู้จัก จะต้องคิดกลับกันนะเว้ยแบบ <laughs> ต้องคิดกลับกันนะครับเพราะว่าป่านอายุห่างกับเด็กๆอ่ะ20 ปีได้เลยนะ <laughs> ใช่ไหมเรื่องที่เขารู้กับเรื่องที่เรารู้วันนี้ มันก็คนละเรื่องกันแล้ว คือ ป่านจะเอาเรื่องตอนป่าน10 ขวบไปคุยกับเขาเงี้ยมันก็คงคุยกันไม่ได้ก็ต้องคุยกันในมุมที่ เขารู้วันนี้นะครับ
Do you want just cheese?
จะชีสนะ ชอบพิซซ่าร้านนี้อ่ะมอสพิซซ่านะครับ อยู่แถวบ้านแหละป่านมาแวะกินก่อนกลับบ้านนะวันนี้ เนตตี้ไปเที่ยวกับเพื่อน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เป็นร้านพิซซ่าที่ให้เราเลือกท็อปปิ้งต่างๆเองได้หมดเลยนะ แล้วก็ไม่คิดราคาเพิ่มด้วยเขาก็จัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อยแหละดีมากเลยแล้วก็โอ้โหมีตั้งแต่ไซส์เล็กจนไซส์ใหญ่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  ของป่านก็ไซส์ปกติ11 นิ้วนะครับกินคนเดียว